คือเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนยีนของเราได้ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า epigenetic นะครับ เป็นตัวสำคัญมากๆ genetic เนี่ยแปลว่ายีนหรือพันธุกรรมนะครับ epi แปลว่าเหนือกว่านะครับ เหมือนคำว่า epicenter มีเวลามีแผ่นดินไหวเนี่ย epicenter แปลว่าจุดที่เหนือแผ่นดินไหวนะครับ มันสามารถเปลี่ยนยีนของเราได้ พฤติกรรมของเราแล้วก็ใจและวินัยของเราที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยสามารถสวิตช์หรือว่าเปิดปิดยีนที่เรามีอยู่ได้นะครับนี่คือ double helix ก็คือยีนของเรานะครับ มันจะมีการเปิดและก็การปิด อันนี้คือปิดนะ อันนี้คือเปิดนะครับ ตัวนี้คือ epigenetic modification หมายความว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงยีนของเรา อย่างเช่น เรามียีนอ้วนนะครับ แต่เรา fasting จนเชี่ยวชาญ เราเปลี่ยนยีนของเราให้กลายเป็นยีนที่หุ่นดี กลายเป็นว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะไม่มียีนอ้วนนั้นอีกต่อไป เรามียีนมะเร็ง แต่เราดูแลสุขภาพดีมาก เราก็เปลี่ยนในระดับพันธุกรรมได้ด้วยนะครับ